กับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้นะครับ มาพบกันนะครับกับ Chef Got วันนี้จะพาไปเก็บไข่ไก่ไข่ห่าน เพื่อนๆ บ้าน Chef Got ไม่ได้ซื้อไข่กินเลยนะครับ อยู่กันสองคน อยู่กันกับแม่บ้าน โอ้ ไปก็ไปยากครับเพื่อนๆดู มีไม้พยุงเลยผม
แม่ขิมคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเก็บไข่ไก่ไข่ห่าน
อยู่บนหลังคามีไหมรอบนี้
อยู่บนหลังคาก็มีแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้
ต้องไปดูก่อนนะ
จะขึ้นไปเหรอ เนาะ
เพราะว่าไก่แม่มันหายไป
เห็นรังไหม
ไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่เห็น
อยู่บนห้องน้ำ ไม่มีหรอกมั้ง รอบนี้ไม่มีนะครับ
แต่สองแม่อะไม่รู้หายไปไหนอะ
นี่เพื่อนๆ อันนี้ไข่ปลอม อันนี้ไข่ออร์แกนิก สามฟองอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ไป
ในนี้มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไหนไข่ห่าน หรือว่าจะไข่ไก่ก่อน เดี๋ยวไปเก็บไข่ไก่ ไก่งวงสองตัวนี้ก็ตีกันทั้งวัน ข้าวปลาก็ไม่กิน มีไหม ไม่มี
แต่แม่มันหมอบอยู่สามตัว
เนี่ยมันหมอบสามตัวเลย
ใช่
ไข่ห่านเหรอ
เอาพี่ก๊อตน้องว่าห่านไปไข่ทางอื่นเลยเจอแล้วมาเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ช้าหน่อย
แสดงว่าอีกตัวหนึ่งต้องไปหาไข่ที่อื่น
ไข่ออร์แกนิก ไหน วันนี้ได้กี่ฟอง
สี่ฟอง
วันนี้ได้ไข่ห่านสี่ฟองนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไข่ไก่สาม
ไข่ไก่สาม ไข่ห่านหนึ่ง
กินไม่หมดแล้วค่ะแค่เนี้ย
ไข่เต็มบ้านเลย เดี๋ยวไปดูบนบ้านเก็บได้กี่ฟองละ เอาไปใส่ทัพเพอร์แวร์ไว้ครับ เดี๋ยวไปดูบนบ้านกัน สะสมไข่ไก่ นี่เพื่อนๆ ดูไข่ห่าน ทั้งแจกทั้งแถมครับ เนี่ย เหลือกินไม่หมดก็ขายครับ นี่ไข่ โอ้ ไม่ได้ซื้อเลยนะครับเพื่อนๆ เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่บ้านกินไข่นะครับ
เราไม่ได้กินไข่ซื้อแล้วนะคะ
เยอะเลย นี่ไข่ใหม่ เอาไปแจก
เอาไป
ไหนมาให้เพื่อนๆ ดูดิ
ไปบริจาคให้เด็กน้อยไหม
ไข่ห่านนะ
ใช่
ไปดิ งานกีฬาสี กีฬาเด็กน้อย จะเอาไปแจกนะครับ โอ้โห ไข่เยอะแยะมาก ดู ไข่ก็ใบก็ไม่ใหญ่นะครับ ใบเล็กๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยแดง แดงมาก ไข่ออร์แกนิกนะครับเพื่อนๆ เลี้ยงไก่ไว้ก็ได้กินไข่นะครับ ไม่ต้องให้ออกเยอะ เพราะว่าออกเยอะเราก็ไม่มีอาหารจะให้มันกินนะครับผม นี่ก็มีเหรอ โอ้โห
แม่บ้านชอบเก็บ
ชอบเก็บไข่
แม่ขิมชอบเก็บไข่ค่ะ
โอ้โห
ไม่ชอบ
เยอะแยะเลย
เลี้ยงไม่ไหว
เลี้ยงไก่ไม่ไหวนะก็เก็บไข่ โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ รบกวนเวลาเพื่อนๆ มานานละ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้มาเก็บไข่ห่านไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับ ไม่มีสารพิษนะครับ ไม่รู้เขาขายกันใบละเท่าไหร่นะ เพื่อนๆ ลองใต้คอมเมนต์มาสิครับ เขาขายใบเท่าไหร่ไข่ออร์แกนิกอะ โอเค ฟองเหรอ เขาเรียกเป็นฟองเหรอ ไม่เรียกเป็นใบเหรอ เอาฟองก็ฟอง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าใบละเท่าไหร่ครับ ไข่ออร์แกนิก Chef Got กับแม่บ้านก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ